เรื่องเล่าจากอาโป
ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ วิหกยมทูต คนรุ่นปู่ย่าตาทวดบอกเล่าสืบทอดกันมา นกแสกคือวิหกราตรี ผู้ทำหน้าที่ทูตมรณะ ด้วยเป็นนกแห่งยมโลก ตกถึงยามราตรี สยายปีกอันมืดทะมึน ถ้านกแสกโบยบินพร้อมแผดเสียงแสกแสก อยู่เหนือหลังคาบ้านผู้ใด ไม่พ้นสามราตรีคนใดคนหนึ่งในบ้านหลังนั้น จะถึงแก่ความตายอย่างแน่นอน เพราะถึงกำหนด ที่ยมบาลจะมารับไปยมโลก คนหัวสมัยใหม่ ที่เคยได้ยินเรื่องนกแสก จะประเมินเอาเองตามกฎทางวิทยาศาสตร์ว่า นกแสกนั้นไซคือตัวเดียวอันเดียวกับนกเค้าแมว ด้วยตำนานนกแสกระบุว่า มันมีหน้าเหมือนมนุษย์ ไม่ยื่นแหลมเหมือนนกทั่วไป นกเค้าแมวก็มีหน้าเรียบๆแบนๆและร้องแสกๆเช่นกัน มันต้องเป็นสิ่งเดียวกันกับนกแสกแน่นอน เผอิญคนสมัยก่อน เห็นว่านกเค้าแมว มีหน้าประหลาดผิดนกอื่นๆเลยสร้างตำนานนกพญายม เพื่อให้เด็กขี้แยหวาดกลัว ตกค่ำเด็กเริ่มร้องไห้โยเย บอกคำเดียวว่านกแสกมาแล้ว เด็กจะตกใจหุบปากนิ่งหยุดร้องไห้ อย่างไรก็ดี เรื่องที่ผมรู้มาจากคนรุ่นปู่ นกแสกที่พวกท่านพบเจอ มีหน้าตาเหมือนคนจริงๆไม่ใช่คล้ายๆ เข้าหน้าของนกแสกเหมือนคนเย็นชาไร้ไมตรี ในตาดุ ทรงพลังอำนาจอย่างลึกลับ จมูกและปากน่ากลัวมาก จมูกยาวปลายงุ้มปากกว้างเนื้อแน่นหุบสนิทตลอดเวลา ยกเว้นตอนส่งเสียงแผดกังวานก้องฟ้ายามราตรี เส้นผมของมันคือขนนก ร่างกายเหมือนนกขนาดใหญ่ยิ่งกว่านกอินทรี เหตุการณ์ก่อนการปรากฏตัวของนกแสก ผมได้รับฟังมาสามเรื่องต่างกรรมต่างวาระ เรื่องแรกเกิดเมื่อสามสิบปีก่อน ผู้จัดการบริษัทคนหนึ่ง ชื่อนายนิยม เป็นคนใจคอห้าวหาญไม่กลัวใคร ลูกน้องในแผนกเรียกเขาว่าพี่ยม พี่ยม ย้ายจากบ้านหลังเดิมไปอยู่บ้านจัดสรรแห่งใหม่ โดยอพยพลูกเมียไปด้วย ลูกสามคนแรกโตเรียนหนังสือแล้ว ลูกคนเล็กกำลังจะเข้าโรงเรียนอนุบาล ที่สถาบันเด็กเล็กใกล้บ้าน อันหนึ่ง ระยะแรกๆที่เพิ่งย้ายยังไม่ถึงฤกษ์ยาม ตามที่หมอดูพยากรณ์ว่าให้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เลยยังไม่ได้ออกการ์ดเชิญหรือออกปากชวนใครมาในงานทำบุญ แต่ลูกน้องลงขันซื้อเหล้ายาปลาปิ้งมาเลี้ยงดูกันที่บ้าน เขาก็โอเคไม่ขัดข้อง ยินดีร่วมวงนั่งดื่มกินด้วย ตกดึกร่วมๆเที่ยงคืน ลูกเมียเข้านอนกันเงียบ ผู้คอทองแดงบางรายก็เมาจนคอพับคออ่อนทิ้งตัวนอนข้างวงเหล้า เหลือพี่ยมกับพวกคอแป๊บอีกสองคน นั่งซดเบียร์บริเวณสนามหญ้าหน้าประตูรั้ว ที่เสาประตูติดตั้งโคมแสงจันทร์ส่องสว่างนวลใหญ่ ส่วนบ้านใกล้เรือนเคียงมืดมิด ตามภาษาหมู่บ้านเปิดใหม่มีบ้านโล่งว่างเหลืออยู่อีกมากเพื่อรอการขาย ลูกน้องคนหนึ่งนามว่านายบันเทิง เพื่อนๆเรียกกันว่าไอ้เทิง ไอ้เทิงซดเบียร์ไปพลาง สายตาก็มองอะไรไปเรื่อยเปื่อย ด้วยวงเหล้ามีแต่ผู้ชายล้วนๆไม่มีอะไรให้น่ามอง จู่ๆไอ้เทิงทำตัวแข็งมองตาค้าง จุดที่มันเพ่งมองเป็นโคมแสงจันทร์บนเสารั้ว พี่ยมและไอ้เพิ่มรู้สึกผิดสังเกตเอ่ยปากถามไอ้เทิงแก้สงสัยแทบจะพร้อมกัน ไอ้เทิงตอบเป็นเสียงกระซิบทำนองลองหันไปดูอะไรโน่นดีกว่า อธิบายไม่ถูกหรอกว่าสิ่งที่เห็นเป็นตัวอะไร พี่ยมพอจะรู้นิสัย คนเช่นไอ้เทิงไม่ใช่คนตลกโปกฮา ที่ชอบล้อเล่นให้เห็นขำ เลยหันไปดูตามคำชี้แนะ ไอ้เพิ่มก็พลอยทำตามลูกพี่ ครั้นเห็นพร้อมกันทั้งสามคน ต่างฝ่ายต่างนั่งตัวแข็ง ด้วยภาพที่ปรากฏอยู่บนความกลมดิกของโคมแสงจันทร์เป็นนกประหลาด ขนาดของมันมหึมาราวกับนกสมัยโลกล้านปี แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับมันมีใบหน้าเป็นมนุษย์ และเหมือนมนุษย์ตัวเป็นๆไม่ใช่เปรียบเสมือนหรือคล้ายๆนกหน้ามนุษย์มีใบหน้าที่ดุร้ายเย็นชา ประหนึ่งเพชฌฆาตผู้เหี้ยมหินไร้ปราณี พี่ยมกับพวกเห็นหน้าของมันแวบเดียวตกใจราวกับโดนผีหลอก ทำปากอ้าตาค้างไปตามๆกัน พี่ยมได้สติก่อนเพื่อน ด้วยมีจิตใจห้าวหาญปอดง่ายหายเร็ว ร้องบอกไอ้เทิงเป็นเสียงกระซิบ ฉันวางปืนลมไว้บนหลังตู้เย็น แกย่องไปหยิบมาทีสิ
จะยิงนกแสกเชียวหรือพี่ เขาว่ามันชอบมาเมืองมนุษย์พร้อมกับยมบาล ยิงมันก็เท่ากับยิงนกของยมบาลอาจโดนลากตัวไปลงนรกเอาง่ายๆนะครับพี่
ให้โคตรนกแสกถ้าบังอาจมาทำเป็นเก่งที่บ้านหลังนี้มันต้องเจอดี ไปเอาปืนมา กระซิบโต้ตอบกันไปมาอย่างเร่งร้อน ฝ่ายนกแสก ยังคงยืนจับอยู่ที่ดวงโคม ในตาอันทรงอำนาจราวในตาเพชฌฆาต จ้องเขม็งไปที่ประตูตึกสองชั้น เหมือนจะมองให้ทะลุจนเห็นทุกคนในบ้าน ไอ้เถิงวิ่งเหยาะๆเข้าบ้านแบบย่อต่ำแทบติดดินเพื่อหลบสายตานกแสก ครั้นหยิบปืนได้ตามคำสั่ง ก็ย่องกริบเอามายื่นให้ถึงมือพี่ยม วิบตาที่พี่ยมยกปืนขึ้นเล็ง โดยมีเป้าหมายเป็นลำตัวนกแสก วิบตาเดียวกันนกพันมหัศจรรย์กระพือปีกผึบ สองปีกอันทรงพลังกวักอากาศอย่างแรงกล้า พึบเดียวส่งร่างอันมหึมาพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าจนสูงลิบ กระพือปีกอีกครั้งร่างของมัน ได้หายวับไปจากการมองเห็น ทิ้งไว้แต่เสียงแผดร้องอันสนั่น และความตกตะลึงพึงเพริดของทั้งสามชายฉกรรจ์ อาการมึนเมาด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์อันตรธานไปเป็นปลิดทิ้ง ครบสามคืน นับจากวันที่นกจากยมโลกมาปรากฏ ลูกคนสุดท้องของพี่ยมประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในหมู่บ้านที่เพิ่งเข้าไปอยู่ ความตายมาเยือนเด็กคนนี้เพราะชะตาขาดดวงถึงฆาต หรือพ่อของเด็กบังอาจคิดประทุษร้ายนกพญายม จึงถูกยมโลกลงทัณฑ์ด้วยการเอาชีวิตลูก ทุกคนที่รู้เห็นไม่อาจคาดเดาได้ แต่โดยสรุปเรื่องที่เล่าสืบทอดกันมาว่า นกแสกปรากฏขึ้นที่บ้านหลังใด ไม่พ้นสามคืนต้องมีคนตายที่บ้านหลังนั้น เรื่องดังกล่าวเคยอุบัติขึ้นที่บ้านพี่ยม สำหรับการปรากฏของนกแสกอีกครั้งเกิดขึ้นก่อนเรื่องที่เล่าไปเรื่องแรก ผู้พบเจอมันเป็นผมเอง ปีนั้นผมพักอาศัยอยู่ที่บ้านแบ่งห้องให้เช่า เพื่อความสะดวกเพราะอยู่ใกล้ที่ทำงาน สำหรับหน้าที่การงานไม่ใช่ประเด็นสำคัญขอข้ามไป สิ่งที่น่ากล่าวถึงอยู่ที่ตัวบ้านย่านชานเมืองหลังนั้น ซึ่งเป็นเรือนไม้สองชั้นหลังใหญ่ ปลูกสร้างอยู่กลางสวนขนาดสามไร่ หลังบ้านเป็นสวนมะม่วง หน้าบ้านมีสนามหญ้าพื้นที่พอๆกับสนามบาส ถัดไปเป็นสวนกล้วย ที่ขึ้นงอกงามเป็นดงทึบ ชนิดเล่นซ่อนแอบ ฝ่ายค้นหาตามฝ่ายซ่อนไม่เจอ ด้วยบรรยากาศน่ารื่นรมเช่นที่ว่า ถึงค่าเช่าห้องจะแพง แต่ห้องเช่ามีคนอยู่เต็มครบทุกห้อง ผู้เช่าที่สมควรเอ่ยถึงได้แก่ผัวหนุ่มกับเมียสาวใหญ่ ห้องสองผัวเมียกระนาบด้วยห้องผมกับห้องไอ้แวนเพื่อนบริษัทเดียวกัน ไอ้แวนตีสนิทเก่ง อยู่ใต้ชายคาเดียวกันเดินเศษก็รู้ไปหมดว่า ผัวหนุ่มทำงานคนเดียวเพื่อเลี้ยงดูเมียสาวใหญ่ ฝ่ายเมียมีความต้องการประหนึ่งทะเลไม่รู้จักอิ่มน้ำ จำเป็นที่ผัวจะต้องขยันเติมเต็มให้อิ่ม อันเป็นความสุนทรีที่หนักหนาสาหัสไม่ใช่เล่น การกรำงานหนักทุกค่ำคืนของฝ่ายผัว ไอ้แวนไม่ต้องกระซิบบอกผมก็รู้ได้ด้วยตัวเอง เพราะพื้นกระดานบ้านมันแผ่นเดียวกัน ถ้าพื้นห้องตรงกลางโดนแรงกระแทกอย่างหนัก ห้องที่ขนาบข้างอยู่ จะรู้ขึ้นเองโดยอัตโนมัติว่าเกิดอะไรในห้องสองผัวเมีย บางคืนเพิ่งเงียบเสียงไปตอนตีสอง นึกว่าจะได้นอนให้สบายหู ที่ไหนได้ตีห้าเริ่มปฏิบัติการล้างหน้าไก่ต่ออีก ไอ้แวนบ่นอุบตอนพบเจอกันที่สำนักงาน ครั้นงานหนักที่ไม่มีผู้ชายคนไหนอยากปฏิเสธ ดำเนินติดต่อกันเป็นเดือนๆจนเกือบจะครบปี ฝ่ายผัวเลยอ่วม ร่างกายเคยกำยำเปลี่ยนเป็นสู้ผอม ตาลึกโหลแก้มตอบ เวลาแต่งตัวออกจากบ้านไปทำงานเดินเซนิดๆด้วยแข้งขาไร้เรี่ยวแรง ค่ำคืนหนึ่งผมกับไอ้แวน ซื้อเบียร์มาดื่มกันที่บ้านเช่า และนั่งดื่มกันที่ม้านั่งหินอ่อนข้างสนามหญ้าหน้าตัวบ้าน ทิวทัศน์ที่มองแล้วเพลินตาได้แก่สวนกล้วยซึ่งอยู่ถัดจากสนามหญ้า ขณะพูดคุยกันแก้เหงาปาก จู่ๆทั้งผมทั้งไอ้แวนหุบปากเงียบราวกับนัดกันไว้ เนื่องจากเราได้เห็นสิ่งที่โผล่ลงมาจับอยู่บนเสาไฟหน้าดงกล้วยพร้อมกัน
นกแสก
ไอ้แวนอุทานเบาแทบเป็นเสียงกระซิบด้วยตกใจไม่น้อยไปกว่าผม ก็ใครล่ะจะคาดฝันว่า นกที่เล่าขานจนเป็นตำนานจะมีอยู่ในโลกจริงๆ เท่าที่เห็นมันน่ากลัวยิ่งกว่าเรื่องที่เล่าสืบๆกันมา ขนาดอยู่ห่างกันร่วมยี่สิบเมตร รังสีแห่งความตายยังแผ่มาถึงผมและไอ้แวน ร่างของมันคือนกยักษ์หน้าตาเหมือนคน ไม่ใช่ผีมีน้ำเหลืองเยิ้ม หรือมีเขี้ยวแบบผีดิบ หากแต่เป็นคนหน้าเย็นชาไร้ความรู้สึกดุจสกัดจากศิลาแลง สิ่งซึ่งทำเอาผู้พบเห็นขนหัวลุก คือในตาคู่มหึมาอันวาวโรจน์ สามารถสะกดสิ่งมีชีวิตทุกรูปนามให้ตกอยู่ใต้พลังอำนาจ อำนาจที่สามารถหยิบยื่นความตายให้แก่สิ่งมีชีวิตได้ ครึ่งนาทีนับแต่มันปรากฏร่าง ผมกับไอ้แวนจึงรู้สึกประหนึ่งนานเป็นล้านปี ยาวนานปานไร้ที่สิ้นสุด ความกลัวอันไร้ที่สิ้นสุดบีบคั้นจนผมรู้สึกเหมือนตัวหดเล็กเหลือเท่าเมล็ดข้าวสาร จวบกระทั่ง ร่างมหัศจรรย์ที่เล่าขานเป็นตำนาน กระพือปีกผึบ นำความสยองโลกโบยบินขึ้นเหนือหลังคาบ้านเช่า จากนั้นแผดเสียงแสกๆถี่กระชั้นสองครั้ง ก่อนจะบินหายลับไปจากความรู้เห็นของผมและไอแวน ครู่ใหญ่กว่าความประหวั่นความอัศจรรย์ใจจะซาลง กล้าดื่มเบียร์กล้าพูดคุยวิเคราะห์เรื่องที่เกิดขึ้น ทำนองเมื่อตะกี้ฝันหรือเกิดขึ้นจริง มีนกแสกปรากฏร่างจริงๆถ้าจริง ทำไมถึงไม่มีคนในบ้านเช่าออกมามุงดู ด้วยตอนที่มันสยายปีกกระพืออากาศ มีกระแสลมแรงราวเกิดพายุ สรุปสุดท้ายของการวิเคราะห์เจาะลึกคือจะอยู่ที่นี่ต่อหรือรีบเผ่นไปเช่าอยู่ที่อื่นดีกว่า ด้วยตำนานที่รู้ระบุว่า นกพญายมปรากฏขึ้นที่ไหน ที่นั่นต้องมีการตายอุบัติขึ้น ไอ้แวนตัดสินใจอยู่ต่อเพราะวางมัดจำไว้ตั้งสามเดือนไม่อยากทิ้งมัดจำค่าเช่าไปฟรีๆ ส่วนผมมัดจำเดือนเดียว ด้วยมีคนแนะนำให้มาเช่า การจ่ายค่าเช่าใช้ระบบเดือนชนเดือน ถ้าสิ้นเดือนไม่ยอมจ่ายก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นได้เลย เพิ่งย้ายไปเช่าห้องพักที่คอนโดใกล้สำนักงานแค่สามวัน ตกถึงวันที่สี่พบเจอไอ้แวน ตามภาษาคนทำงานที่เดียวกัน มันบอกสั้นๆเอ็งปลอดภัยแล้ว ถามว่าปลอดยังไง มันอธิบายว่า
เอ็งจำผัวเมียคู่นั้นได้ไหม ไอ้ที่ผัวต้องจัดหนักให้เมียทุกคืนน่ะ ตอนนี้มันไปอยู่บนศาลาตั้งสวดศพในวัดแล้ว นับจากคืนที่เอ็งกับข้าเห็นนกแสกครบสามคืนพอดี มันมาเพื่อเอาชีวิตหมอนี่
สิ่งที่รู้ทำเอาผมขนลุกเกลียวขึ้นมาดื้อๆ จริงอยู่ใครถูกเมียเคี่ยวเข็นให้กรำงานหนักขนาดนั้นหัวใจมีสิทธิ์วายได้โดยง่าย และมันคงไม่แปลกไม่น่าอัศจรรย์อะไร ถ้าไม่มีนกจากยมโลกไม่เกี่ยวข้อง มาเพื่อกำหนดวันตายให้มันแน่นอนตายตัว ครบสามคืนใครก็ไม่มีวันหนีพ้นมฤตยูไปได้ สำหรับเรื่องที่สามเกิดขึ้นสมัยผมยังเด็กเรียนประถม มีพวกผู้ใหญ่เข้านั่งจับกลุ่มคุยกัน เลยเข้าไปนั่งฟังด้วย ปัจจุบันคนเล่าตายไปนานแล้ว ตอนที่เล่าก็แก่เฒ่าเหล่าชรากว่าเจ็ดสิบปี เรื่องมีดังนี้ สมัยที่ข้ายังหนุ่ม เคยไปติดผู้หญิงในซอยข้างวัดแถวจังหวัดนนท์ ตอนนั้นที่นั่นยังมีสวนทุเรียนเต็มไปหมด ขนาดแหล่งชุมชนข้างวัดก็ร่มครึ้มไปด้วยสวน บ้านเรือนปลูกอยู่ห่างกันพอตะโกนเรียกได้ยิน บ้านผู้หญิงคนนั้น ห่างจากบ้านญาติที่ข้าไปขอพักอาศัยพอมองเห็นหลังคาบ้าน ผู้ชายที่แอบรักแค่ชะเง้อเห็นหลังคาบ้านฝ่ายหญิงก็ดีใจแล้ว คืนหนึ่งข้าได้เห็นนกตัวเบ้อเริ่มจับอยู่บนหลังคาบ้านของเธอ เห็นแล้วตกใจจนขนลุกซู่ เพราะไอ้นกประหลาดตัวนั้นร่างเป็นนกหน้าเป็นคน แต่อีตอนบินขึ้นสู่ท้องฟ้ามันร้องแสกๆคล้ายเสียงร้องของนกเค้าแมว เลยหายตกใจ สามคืนต่อมา ข้าออกไปเดินเตร่แถวรั้วบ้านผู้หญิง เจอชายตัวสูงใหญ่เกือบเท่าเสาไฟฟ้าเดินสวนทางมา ข้าตกใจยิ่งกว่าตอนได้เห็นนก รีบเผ่นลงไปซ่อนอยู่ในท้องร่องสวน พักใหญ่กว่าจะกล้าโผล่หัวขึ้นมาแอบดู ยังทันเห็นชายคนนั้นเดินหายเข้าไปที่บ้านของผู้หญิง เช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้ข่าวว่าเธอตายไปตั้งแต่สองทุ่มของคืนที่ผ่านมา อันเป็นช่วงเวลาที่ข้าพบเจอชายลึกลับเข้าพอดี ตกลงข้าสูญเสียหญิงสุดที่รักทั้งๆที่ยังไม่ทันได้ออกปากฝากรักสักคำเดียว แต่ที่แน่ๆข้าเชื่อสนิท นกตัวนั้นต้องเป็นนกแสกแห่งยมโลก ส่วนชายร่างเหมือนยักษ์คงไม่แคล้วยมบาล